ไปทุกวันนี้ผมเองก็แทบไม่เชื่อในตอนแรกเหมือนกันครับ แต่เมื่อได้ศึกษาลงลึกไปแล้ว มันทำให้ผมขนลุกซู่เลยทีเดียว ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ครับ ยุคที่รถยนต์ยังเป็นเพียงความฝันที่จับต้องได้ยาก การซ่อมบำรุงรถยนต์ในยุคนั้นเป็นงานที่ยากลำบากมากครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ไม่มีเครื่องมือทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ การจะยกซ่อมรถยนต์แต่ละคัน ต้องใช้กำลังคนจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะเหนื่อยแล้วอันตรายอีกด้วยนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้วิศวกรหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งนามว่าเอ็ดวิน หมกมุ่นอยู่กับการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้วันแล้ววันเล่า เอ็ดวินนั่งขีดเขียนแบบแปลน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในโรงงานที่เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมันและควัน พยายามออกแบบกลไกที่เรียกว่าแม่แรงไฮดรอลิก เขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะปฏิวัติวงการยานยนต์ไปตลอด กาลเพื่อนร่วมงานของเขา หลายคนหัวเราะเยาะ บอกว่ามันเป็นความคิดที่บ้าบอและเป็นไปไม่ได้ แต่เอ็ดวินไม่เคยท้อถอย เขาบอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้าไม่มีใครกล้าทำก็ขอให้ฉันเป็นคนแรกที่ทำมันให้สำเร็จ แรงกดดันจากรอบข้าง ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงให้เขามุ่งมั่นมากขึ้นไปอีก เขาอดหลับอดนอน บางคืนถึงกับหลับไปคาโต๊ะทำงาน ภาพของรถยนต์ที่ถูกยกขึ้นอย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือเพียงชิ้นเดียว ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขานั่นคือแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้เขาก้าวข้ามความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า และในที่สุดเขาก็ทำได้ครับ และแล้ววันประวัติศาสตร์ก็มาถึง เอ็ดวินประสบความสำเร็จในการสร้างต้นแบบแม่แรงไฮดรอลิกที่ใช้งานได้จริง เสียงฮือฮาดังไปทั่วโรงงาน เมื่อรถยนต์คันแรกถูกยกขึ้นอย่างง่ายดาย